สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะพี่นันค่ะ
บผมตั้มครับ ครับผมวันนี้ตั้มกับพี่นันนะครับผมจะพามาชมเป็นอาคารพาณิชย์ให้เช่านะฮะวันนี้เราพามาชมทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
3 ที่ด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
นะฮะซึ่งที่แรกเราจะไปชมที่ไหนครับพี่นัน
บนถนนหลานหลวงนะคะตั้มอยู่บนอาคารบุญญดิต
ครับ ครับผม
อยู่ในทำเลของอาคารบุญญดิตอะค่ะ
ครับผมซึ่งติดกับถนนใหญ่เลยใช่ฮะใช่อ่ะเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะครับ
ค่ะ ถนนหลานหลวงเลย ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกัน โอเคไปเลยค่ะ
ได้ครับผมตามมาเลยครับ ครับผมพี่นันเรามาถึงที่แรกกันแล้วนะฮะที่นี่คือสะดวกสบายมากๆเลยเงียบสงบ
ตาม ค่ะ ค่ะ
นะครับด้านหน้าที่เรายืนตรงนี้นะฮะจอดรถได้ถึง3คันด้วยกัน
ถูกต้องค่ะ
ครับพี่นันครับตึกนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นครับพี่
ตึกเนี่ยจะเป็น2ห้องนะคะ
ครับ
ขนาด4ชั้นพร้อมดาดฟ้าค่ะ
ครับ
ซึ่งตึกที่เนี่ยค่ะสามารถทำธุรกิจได้ก็คือ1ทำเป็นที่อยู่อาศัยได้นะคะ
ครับ
2สามารถทำธุรกิจการค้าได้เพราะว่าที่จอดรถก็สะดวกสบาย
ครับ ครับผม
นะคะ แล้วที่นี่ก็เป็นถนนส่วนบุคคล
ครับ
มียามดูแลให้
ฮะ
ตลอดนะคะ
ความปลอดภัยคือดีเลยนะฮะอ่ะหลายท่านคงอยากเห็นด้านในกันแล้วตามมาเลยนะครับ
ค่ะ ตามไปเลยค่ะ
โอเคครับพี่นันหลังจากชมตึกแรกกันไปแล้วนะฮะ
ครับตั้ม
เดี๋ยวเราจะพาไปชมตึกที่2กันต่อเลยซึ่งไม่ไกลจากที่นี่อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ไม่ไกลเลยอยู่ที่สวนมะลิค่ะ
ตามมาเลยครับ
ค่ะ
ถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะตึกที่2ก็คือเป็นอาคารพาณิชย์ที่ใช้สำหรับปล่อยเช่านะฮะแต่ตึก2เนี่ยต้องมากับคุณเจนนะครับคุณเจนครับผมทำเลตรงตึกนี้อยู่ที่ไหนครับ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนเฉลิมเขต1นะคะซอยยุคล1ค่ะ
ครับ ครับผมและที่ด้านหลังของเรานี้นะฮะก็คือเป็นตึกอาคารพาณิชย์นะครับเรื่องมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกัน
ใช่ซึ่งแถวนี้นะคะเขาก็เรียกกันว่าสวนมะลิด้วยค่ะแล้วก็เหมาะแก่การทำเลค้าขาย
นะฮะ ครับ ครับทำธุรกิจเปิดบริษัทนะฮะตอบโจทย์มากๆเลยเดี๋ยวมาชมด้านในกันเลยนะครับคุณเจน
ทำใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเข้ามาปุ๊บเลยนะฮะอย่างที่บอกเลยว่าทำเลที่เนี่ยเป็นทำเลทองนะฮะแล้วก็ตั้งอยู่ที่หัวมุมด้วยนะครับคือคนผ่านไปผ่านมา
ใช่ ค่ะ เห็นธุรกิจของเราแน่นอน
ใช่ฮะว่าจะเปิดบริษัทนะครับขายปลีกนะฮะ
ค่ะ
ทั้งหน้าทั้งหลังและโดยเฉพาะด้านนี้นะฮะหันหน้าไปทางทิศเหนือดีเลยนะฮะแล้วก็ด้านหลังเราเนี่ยยังมีห้องน้ำด้วย
ค่ะ
นะครับแล้วไปที่ชั้น2 3 4
ชั้น2 3 4ก็จะเป็นอาคารตึกสำนักงานค้าขายแบบนี้เหมือนกันนะคะ
ครับผมแล้วก็ทุกชั้นมีห้องน้ำในตัว
มีห้องน้ำในตัว
แล้วก็ยังมีเหมือนเป็นซิงค์ล้างจานให้ด้วยนะครับ
ค่ะ มีระบบคีย์การ์ดแล้วก็ไฟเปิดปิดอัตโนมัติด้วยค่ะ
ใช่ฮะแล้วก็ทางเข้าเนี่ยก็คือเข้าตรงด้านหลังเราได้สะดวกสบายเลยนะฮะแล้วก็บันไดขึ้นเป็นชั้นๆไป ถึงแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ตึกที่3นะฮะที่เราจะพามาชมนะฮะด้านหลังเนี่ย
ค่ะ แถวนี้นะคะเขาก็เรียกว่าวังบูรพานะคะก็คือตึกเนี้ยก็จะอยู่หลังเมกาพลาซ่าเลยค่ะ
ครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันเลยนะครับ เข้ามาด้านในกันเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเจน
ค่ะ
อย่างที่ตั้มเกริ่นไปตอนแรกนะครับว่าเหมาะมากกับการเปิดโฮสเทลนะครับด้านซ้ายมือของเราเนี่ยสามารถเปิดเป็นร้านคาเฟ่ได้
ใช่แล้ว ค่ะแล้วก็จะทำเป็น reception เพื่อไว้สำหรับต้อนรับแขกได้ค่ะ
ใช่ครับนั่งชิลได้แล้วก็ตกแต่งสวยงามมากๆเลยนะฮะแล้วก็ที่เราสังเกตนะครับตอนเดินเข้ามาก็มีกล้อง CCTV หลายตัวเลยนะฮะความปลอดภัยนี่ดีเยี่ยมเลย
ค่ะ แล้ว ชั้นล่างก็จะยังมีห้องน้ำแล้วก็มีลิฟต์ด้วยค่ะ
คุณเจนครับแล้วตึกนี้มีทั้งหมดกี่ชั้นครับ
ตึกนี้มีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ
ครับ
แล้วก็ชั้นบนดาดฟ้าก็จะเป็น rooftop อะค่ะ ซึ่งสามารถทำเปิดเป็นบาร์ได้ด้วย แล้วก็วิวสวยมากๆค่ะ
ครับ
วิวแบบร้อยล้านเลย
ที่ตั้มเห็นก็คือเป็น วิววัดภูเขาทอง
ใช่เลยค่ะ
นะฮะในส่วนของชั้น2ชั้น3ชั้น4เนี่ยจะเหมือนกันนะครับซึ่งเขาแบ่งแยกย่อยห้องให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ มีทั้งหมด 6 ห้องค่ะในแต่ละชั้นค่ะ
6 ห้อง ใช่ครับ
แล้วก็ชั้น 5 นะคะ ก็จะเป็นห้องใหญ่ห้องเดียวค่ะ
คุณเจนครับหลังจากที่เราพาชมทั้งหมด3ตึกเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตึกที่1ตรงถนนหลานหลวงนะครับตึกที่2
ค่ะ ค่ะ บริเวณสวนมะลินะคะแล้วก็ตึกที่
ครับผมแล้วก็
3 ตึกนี้นั่นเองก็คือแถววังบูรพาค่ะ
ครับผม
ซึ่งทั้ง 3 ตึกนี้ก็คือสำหรับปล่อยเช่า
ปล่อยเช่า
ในโซนธุรกิจ
แล้วก็ในส่วนของราคาเช่านะฮะเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ตรงใต้คลิปนี้ให้
ค่ะ ค่ะ
นะครับสุดท้ายแล้วนะฮะก็ท่านไหนที่สนใจต้องการที่จะเช่าก็สามารถติดต่อผ่านมาที่ตั้มได้เลยนะครับที่เบอร์ 0828542492 ครับ
ค่ะ หรือที่เจนนะคะ 0992355498 ค่ะ